เฮ้ยมาแล้วไป เฮ้ยมาดิ
อุ้ย ดังอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยตัวเองไปก่อนเลย
เฮ้ย โอ้ไม่ได้หรอกไปด้วยกันดิมาด้วยกันจะไปได้คนเดียวได้ไงเรา
โอ้ยตัวเองก็ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวตามขึ้นไป
ไม่ได้มันยังมีที่อยู่เนี่ย
หืม
มาเร็วอีกลองหน่อยมาเออลองดู
ได้นะ เอ้าดังอีกแล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวช่วยถอยหน่อยนะฮะ อ่ะลองหน่อยสิเอาเข้ามา
โอ้ย ก็บอกว่าดังอ่ะ
แล้วเอาไงอ่ะ
ตัวเองไปก่อนนะเดี๋ยวเขาตามไป
มันจะไปได้ไงไปคนเดียวมาด้วยกันก็ไปด้วยกันสิ
โอ้ยเดี๋ยวเขารอได้ นะ
งั้นตัวเองไปแล้วกันเดี๋ยวเขาเดินเองไป
เอ้า
เข้าไป
ได้เหรอตัวเอง
เออเดี๋ยวเขาเดินเองแป๊บเดียวเองเดี๋ยวเจอกัน
ไม่อ่ะเขาเหงาอ่ะตัวเองมาด้วยกันดีกว่านะ
อ่าไปด้วยกันก็ได้ไป
เอ้า
เอา
โอ้ดังอีกแล้วว่า เออเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวขึ้นกระไดตามไปนะ
เฮ้ยมันหลายชั้นนะเดี๋ยวแกเหนื่อยนะแกเป็นเบาหวานอยู่นะ
อืมนิดนิดหน่อยหน่อยเป็นห่วงอะไรเนี่ยทุนหัว
เดี๋ยวแกเป็นหน้ามืดทำไงล่ะ
อื
ขอโทษนะครับงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนแล้วกันเนาะเออมันจะได้ไม่ช้าครับ
ม อ่า
อ๋อเฮ้ย
อืมเป็นห่วงใช่ไหมล่ะ
ไปด้วยกันเถอะ
อยู่คนเดียวไม่ได้รู้นะเนี่ยรู้นะไม่ไม่ไม่อายเขา
มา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 เร็ว
เออคุณครับคือผมมีธุระนะฮะเดี๋ยวจะรีบไปฮะ
หรือว่าจะไปบันได
ไม่อ่ะ ไม่อยากให้ตัวเองขึ้นบันไดอ่ะนะกลัวตัวเองเหนื่อยอ่ะนะ
ฉันเหนื่อยได้แต่แกสบายเถอะเอางี้ฉันไปบันไดเองแกขึ้นมาในลิฟต์
ไม่
โอ้ต้อยติง
อืมติ่งต้อย
เออคุณครับคือผมมีธุระนะฮะก็ทำไมไม่ออกไปคุยกันข้างนอกไปเลยครับมันจะได้จบๆไปครับ
เออ เอ้ยข้างนอกมันร้อนนะเอามาคุยข้างในดิตกลงแกจะไปหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยดังอีกแล้วเห็นไหมเนี่ย
คือลิฟต์มันเต็มครับคุณ
เอาลิฟต์เต็มแล้วทำยังไงล่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ไหมครับถ้าเพื่อความสบายใจเดี๋ยวผมเดินขึ้นบันไดให้พี่จะได้ไปกันสองคนดีไหมครับ
อ่ะขอโทษนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือขอบคุณมากพ่อหนุ่มโอ้รูปหล่อยังใจดีอีก
ขอโทษนะฮะ ต้องอยู่ด้วยกัน
โอ้เสียดาย
เป็นคนเดียวได้ไงอ่ะติดเลย
แล้วเด็กเด็กหนุ่มสมัยนี้ใจดี
ขอโทษนะอย่าอย่าโดนนะอย่าโดนนะ
เออมันเป็นเซ็นเซอร์
เออ อย่าไปนะ
อ่าเดี๋ยวออกไปก่อนนะ
เอาปิดใหม่ปิดใหม่ปิดใหม่
เดี๋ยวเขากดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้
อ้าว นี่กูประชดนะเนี่ย โอ้ย
เออ